สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพาไปฟังความเห็นของชาวอาเซียน เมื่อประเทศไทยได้รับการจัดอันดับจากองค์การท่องเที่ยวโลก หรือ ยู เอ็น ดับเบิลยู ที โอ ที่ให้ไทยได้ลำดับที่หนึ่งของอาเซียนที่นักท่องเที่ยวจากทั่วโลกนิยมเดินทางมาท่องเที่ยวในอาเซียนก่อนการระบาดของโรคครั้งใหญ่ ด้วยยอดนักท่องเที่ยวประมาณ สามสิบเก้าล้านเก้าแสนคน ตามด้วยอันดับที่สองอย่างประเทศมาเลเซีย ด้วยยอดนักท่องเที่ยวประมาณ ยี่สิบหกล้านหนึ่งแสนคน ต่อไปเราจะไปฟังความเห็นของชาวอาเซียนกันนะคะ ว่ามีความเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ เริ่มที่ความเห็นแรก ชาวมาเลเซียนั้นบอกว่าสำหรับสถิติของนักท่องเที่ยว สิบหกจุดหนึ่ง ล้านคนเดินทางมาที่อินโดนีเซียในปี สองพันสิบเก้า นั้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของนักท่องเที่ยวไปที่บาหลี บาหลีเป็นหนึ่งในปลายทางที่ดีที่สุด ความเห็นต่อมาบาหลีเป็นสถานที่ท่องเที่ยวระดับโลก อันดับหนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ความเห็นต่อมาจากชาวเวียดนามนะคะ เขาได้บอกว่าประเทศไทยมักจะได้ที่หนึ่งจากการจัดอันดับสิ่งที่ดีที่สุดเสมอ มันกะโพดโพ อันนี้แอดมินเสริมให้นะคะ ความเห็นต่อมา ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมนักท่องเที่ยวไม่ค่อยมาเที่ยวฟิลิปปินส์บ้าง ฟิลิปปินส์มีเกาะที่สวยงามมากมาย หาดทรายขาวและอาหารอร่อย และทุกคนก็พูดภาษาอังกฤษ แม้แต่นักท่องเที่ยวยังน้อยกว่าอินโดนีเซียและเวียดนาม จากนั้นมีคนมาให้ความเห็นกลับว่า มันไม่เกี่ยวกับว่าคุณมีแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจกี่ที่ มันอยู่ที่คุณจะจัดการโปรโมทมันอย่างไรให้น่าสนใจก็แค่นั้น ต่อมามีชาวอินเดียให้ความเห็นเพิ่มจากคำถามนี้ว่า นักท่องเที่ยวชาวเอเชียตะวันออก โดยส่วนใหญ่แล้วนิยมไปที่ประเทศไทย สิงคโปร์ เวียดนาม เพราะคนประเทศเหล่านี้ส่วนใหญ่เป็นชาวพุทธ และเป็นมิตรกับนักท่องเที่ยว ต่างจากฟิลิปปินส์ที่ส่วนใหญ่เป็นมุสลิม นั่นคือเหตุผลว่าทำไมนักท่องเที่ยวจากเอเชียตะวันออกไม่นิยมไปที่นั่น จากความเห็นนี้มีคนมาแย้งความเห็นว่า ตลกแล้ว ชาวฟิลิปปินส์ส่วนใหญ่เป็นคริสเตียน และมีความยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกศาสนา และมีคนฟิลิปปินส์ให้ความเห็นเสริมอีกว่า ข้อมูลของคุณผิดแล้ว เราคือประเทศคริสเตียน เหตุผลที่เรามีนักท่องเที่ยวต่ำเพราะเราเป็นหมู่เกาะกระจัดกระจาย มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเดินทาง และเราอยู่ห่างไกลจากแผ่นดินใหญ่และการเดินทางไปเที่ยวประเทศไทยมันง่ายกว่า อย่างอินโดนีเซียเป็นประเทศที่ใหญ่ แต่นักท่องเที่ยวของพวกเขาไม่ได้มากเท่ากับประเทศไทย เพราะอินโดนีเซียมีภูมิประเทศเป็นเกาะด้วยเหมือนกัน และมีอีกคนมาตอบเพิ่มเติมว่า โครงสร้างพื้นฐานที่ไม่เพียงพอและการเข้าถึงยากเป็นอุปสรรคที่สำคัญ การถูกแยกออกจากกันของเกาะมากมายก็มีข้อเสียเช่นกัน ดังนั้นสถานที่ที่สวยงามมากมายจึงยังไม่เป็นที่รู้จักสำหรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ บางแห่งจะต้องเสียเงินจำนวนมากเพื่อไปที่นั่นแม้กระทั่งชาวฟิลิปปินส์ ฉันได้ยินการรีวิวการท่องเที่ยวและการเปรียบเทียบจากคนในประเทศของฉัน พวกเขาบอกว่าฉันอยากไปสถานที่นี้และสถานที่นั้น แต่การไปที่นั่นมันแพง ไปสิงคโปร์หรือฮ่องกงยังถูกกว่ามาก ความเห็นต่อมาเขาได้แสดงความเห็นต่อประเทศฟิลิปปินส์ว่า ผู้คนเดินทางไปเอเชียเพื่อเยี่ยมชมวัฒนธรรมพื้นเมืองของเอเชีย ไม่ใช่วัฒนธรรมละตินในเอเชีย ในความคิดเห็นของฉัน โครงสร้างพื้นฐานที่ไม่เพียงพอ ขาดการส่งเสริมและวิกฤตอัตลักษณ์ คนฟิลิปปินส์บางคนภูมิใจในวัฒนธรรมอาณานิคมเกินไป ความเห็นต่อมานะคะ หนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมของชาวต่างชาติคือวัฒนธรรมในภูมิภาค ทำไมฟิลิปปินส์ถึงด้อยกว่าอินโดนีเซียหรือเวียดนาม ก็เพราะว่าวัฒนธรรมในฟิลิปปินส์มันเหมือนกับสเปนและยุโรป ความเห็นต่อมานักท่องเที่ยวฝรั่ง เขามองหาความแตกต่าง ถ้าภาษา ศาสนา หรือรูปแบบอาคารและสถาปัตยกรรมเป็นแบบพวกเขา มันคงไม่น่าตื่นเต้นอะไร แต่ทะเลของฟิลิปปินส์นั้นสวยงามจริงๆ ความเห็นต่อมาค่ะ โดยส่วนตัวและจากสิ่งที่ฉันได้ยินมา ที่นักท่องเที่ยวไม่นิยมไปฟิลิปปินส์เพราะมันไม่ปลอดภัย เนื่องจากอาชญากรรมสูง อันนี้จริงหรือเปล่าไม่รู้ ความเห็นต่อมานะคะ เพราะมะนิลามีชื่อเสียงเรื่องอาชญากรรมสูง นักท่องเที่ยวมักถูกหลอกโดยคนท้องถิ่น โครงสร้างพื้นฐานและการคมนาคมนั้นเหมือนนรกจริงๆ และมะนิลาก็สกปรกมากเมื่อเทียบกับกัวลาลัมเปอร์หรือกรุงเทพ ความเห็นต่อมายังเกี่ยวข้องกับฟิลิปปินส์อยู่นะคะ พวกคุณทำให้นักท่องเที่ยวกลัวประเทศของคุณไม่ปลอดภัย ถ้าเราเดินทางไปที่นั่นคนเดียว จะมีคนลักพาตัวเราไปเรียกค่าไถ่ ความเห็นต่อมาจากชาวมาเลเซีย โดยเขาแสดงความเห็นว่า สาม อันดับแรกเหมือนแพ็กเกจท่องเที่ยว เริ่มจากเที่ยวที่ภูเก็ต มหาดใหญ่ต่อด้วยกระบี่ ข้ามมาปีนังและคาเมรอน ไฮแลนด์ หรือระหว่างกรุงเทพมากัวลาลัมเปอร์ก็ได้ รวมทั้งเมลากาและยะโฮบารู และปิดท้ายทริปนี้ด้วยการท่องเที่ยวที่ประเทศสิงคโปร์ ความเห็นต่อมามาเลเซียเป็นเพียงสถานที่พักระหว่างการเดินทางเท่านั้น ความเห็นต่อมาค่ะประเทศไทย ได้ต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมากกว่า เจ็ด ล้านคนภายในปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมา และอีกมากมายที่จะตามมาเนื่องจากช่วงไฮซีซั่น ความเห็นต่อมาของคนอินโดนีเซียค่ะ ทำไมไม่มีนักท่องเที่ยวไปบรูไน ไม่มีอะไรสวยงามบนนั้นเลยหรือ ต่ออีกความเห็นนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทย วันที่ แปด พฤศจิกายนนี้ เรามีเทศกาลใหญ่ทั่วประเทศ ลอยกระทงเป็นเทศกาลในวันเพ็ญเดือนสิบสอง คนไทยจะลอยกระทงเพื่อแสดงการขอบคุณเทพแห่งสายน้ำ ความคิดเห็นสุดท้ายในคลิปนี้นะคะ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าประเทศไทยอยู่ยงคงกระพันเสมอ เมื่อพูดถึงเรื่องการท่องเที่ยว จบไปแล้วนะคะสำหรับความคิดเห็นของคลิปนี้ หากท่านต้องการอ่านความเห็นทั้งหมดของเรื่องนี้ สามารถกดดูที่ลิงก์ใต้คลิปนะคะ การแปลนี้ใช้โปรแกรมแปลภาษาอัตโนมัติ และเรียบเรียงให้เป็นสำนวนแบบไทย หากความหมายผิดพลาดต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณที่กดติดตามและสนับสนุนช่องเรามาโดยตลอด แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ